สวัสดีค่ะ ที่เห็นนี้เป็นบ้านที่เราพักตอนที่เราไปเที่ยวที่ ICELAND นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะ เราออกมาเก็บภาพบริเวณหน้าบ้าน บรรยากาศธรรมชาติสวยงามมากค่ะ ก่อนจะออกไปเที่ยว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวน้ำพุร้อน Geysir หรือว่าเรียกกันว่ากรีเซอร์นะคะ สวยไหมคะบริเวณหน้าบ้านของเรา ตื่นเช้ามาหรือกลับจากเที่ยว ถึงแล้วค่ะ น้ำพุร้อน Geysir หรือ Geysir ในประเทศ ICELAND นะคะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ ICELAND เลยค่ะ น้ำพุร้อนนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ที่สุดใน ICELAND เลยนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ICELAND ค่ะ เอ่อ น้ำพุร้อนนี้ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่แห่งในโลกนี้นะคะ จึงจัดได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยาก อย่างหนึ่งเลยนะคะ Geysir น้ำพุร้อนเนี่ยนะคะ มักจะอยู่ใกล้กับบริเวณภูเขาไฟค่ะ ที่ยังสามารถพร้อมที่จะระเบิดได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
Du musst, wo ich das genau gesehen, Wasser kocht, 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 kocht und dann kommt
Wo?
Da, wo die Leute sind.
พาเพื่อนๆชมกันไปเพลินๆเลยนะคะ มีเนื้อที่แถวนี้มีเนื้อที่ประมาณ สองกิโลกว่านะคะ ประมาณ หกพันหกร้อย ฟุตค่ะ จะเป็นบริเวณที่น้ำพุร้อน จากพื้น จากใต้พื้นดินนะคะ ใต้พื้นที่ร้อนระอุ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำพุร้อนขึ้นมาค่ะ อุณหภูมินะคะ ประมาณ แปดสิบ ถึง ร้อย องศาเลยนะคะ น้ำพุร้อนนี่เกิดจากภายใต้ความดันใต้พื้นดินของพื้นผิวโลกค่ะ เกิดปรากฏการณ์ทำให้เกิดน้ำร้อนแล้วก็ร้อนมากๆ แล้วก็จะพุ่งเป็นน้ำพุขึ้นมา ก็แล้วแต่จะเป็นบ่อใหญ่หรือบ่อเล็กนะคะ มันจะเกิดขึ้นแล้วแต่ปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกค่ะ ลมน้อยลมมากนี่เราก็ยืนรอจับภาพกันอยู่นะคะ บางครั้งเราจะรอจนประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามองไปที่บ่อน้ำค่ะ มันจะค่อยๆเดือดพุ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 ดเหมือนเราต้มน้ำในหม้อหรือในกานะคะ มันก็จะค่อยๆเดือด พอมันเดือดมากๆ มันก็พุ่งขึ้นมาสูงอย่างที่เห็นผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ปรากฏการณ์นี้มันมหัศจรรย์ค่ะ มันมหัศจรรย์มาก เป็นธรรมชาติได้สร้างความมหัศจรรย์ให้กับพวกเราได้
Genau gesehen,
สัมผัส
koch, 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 koch und dann kommt da, wo die Leute
กันนะคะ ทุกครั้งที่เห็นเรายืนดูหลายครั้งมาก เพราะชอบนะคะชอบ จ้องมองตั้งแต่ระเบิดไปแล้ว แล้วเราก็ค่อยๆลุ้นค่ะ ในบ่อที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ค่อยๆลุ้นลุ้นว่าน้ำจะเดือด เดือด เดือด เดือดขึ้นมา เดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มีความร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ
Vergessen, dass ich nichts Ding so.
แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรารุ้นกันค่ะ ถ้ามีลม ลมมาในช่วงนี้แรง ก็อาจจะใช้เวลานานออกไปสักหน่อยนึง ถ้าลมไม่แรงมาก น้ำก็จะ
Komm, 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 komm.
เดือดไว ไม่แตกต่างอะไรจากที่เราเอา หม้อต้มน้ำหรือกาต้มน้ำล่ะค่ะ
Win, win.
พอร้อนได้ที่ก็พุ่งขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราพยายามหลายครั้งที่จะจับภาพ ให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามแล้วก็ความแรงของน้ำพุร้อนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นหลุมเล็กๆค่ะ หลุมเล็กๆอย่างนี้มีทั่วไปหมดเลยค่ะ ปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้มีเยอะนะคะ ในโลกนี้มีแค่ไม่กี่แห่งเองค่ะ บริเวณนี้บอกได้เลยนะคะ สามารถที่จะเกิดภูเขาไฟระเบิดได้ตลอดเวลานะคะ เห็นภูเขาข้างหลังไหมคะ สองเขาติดกันเลยค่ะ เขาด้านซ้ายจะมียังมีหิมะอยู่ เขาด้านขวาไม่มีหิมะเลยเห็นไหมคะ เราเดินเล่นขึ้นไปถึงยอดเขานั้นได้ค่ะ ความร้อน แปดสิบถึงร้อย องศาเลยนะคะ มีบ่อเล็กบ่อน้อย มีน้ำร้อนผุดๆขึ้นมาตลอดค่ะ ใครๆที่มา ICELAND คิดว่าไม่น่าจะพลาดที่จะมาชมน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ ใกล้ๆนี้ก็มีโรงแรมที่พักนะคะ ถ้าเรามาเราจะมาพักโรงแรมที่นี่ก็ได้ มีร้านขายของชำร่วย มีร้านอาหาร ใหญ่โตกว้างขวางค่ะ โรงแรมก็ยอดเยี่ยมเลย แต่เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ เพราะเราขับรถมาน้ำที่เห็นใสไหล ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ เป็นน้ำร้อนค่ะ เห็นไหมคะ ทั่วเต็มบริเวณนี้ก็จะมีหลุม มีรูให้น้ำร้อนผุดขึ้นมานะคะ
Ach, scheiße.
อดใจไม่ได้กลับมาดูอีกค่ะ ยอมรับว่าเรา
War wieder weg.
มีความสุขและตื่นเต้นกับการที่น้ำพุระเบิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เดินไปไหนแล้วก็อดกลับมาดูอีกไม่ได้ มายืนลุ้นค่ะ ลุ้นลุ้น ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส
Ach, scheiße.
มาเที่ยวประเทศ ICELAND กันนะคะ ที่ ICELAND มีอะไรให้ เรา
War wieder weg.
ได้ชมแบบธรรมชาติมากค่ะ ความสวยงามของน้ำพุนี้นะคะ ถ้าได้มา ICELAND ก็ควรจะมาชมค่ะ ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ